สวัสดีครับทุกท่านพบกับร้านคอม iTeeMz อีกแล้ววันนี้มาอัปเกรดคอมที่ร้านนะครับผมคอมที่ร้านที่ใช้ตัดต่อที่ท่านกำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยเป็นสเปคนี้เลยนะครับ Intel Core i5 Gen 9 นะครับผมสำหรับการทำงานตัดต่อทั่วไปถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่วันนี้เรามีตัวเลือกที่ดีกว่าเป็น i5 เหมือนกันแต่ว่าเป็น i5 Gen 12 นั่นเองครับตัวนี้แรงเทียบเท่ากับนี่เลยตัวนี้นะครับ Intel Core i9 Gen 10 ตัวนี้นะครับผมจริงๆแรงกว่าประมาณ 1-2% ด้วยซ้ำนะครับกับ CPU ที่มาใหม่นะครับที่มากถึง 18 M hash นะครับแล้วก็มี Core มี thread เท่านี้เลย พร้อมกับ Speed Boost ที่สูงมากๆครับที่สำคัญคือมันถูกกว่าเรื่องของการอัพแบบครบชุดครบเซตนะครับผมที่สำคัญคือมันถูกกว่าในการอัพสเปคนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยตอนซื้อมาแรกๆก็ 6,000 เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยครับตัวใหม่อาจจะเพิ่มมานิดนึงมันจะเป็นประมาณ 8,000 เพิ่มมา 3,000 นะครับแต่ว่าแรงเท่ากับ i9 นี่ถือว่าโอเคนะพร้อมกับบอร์ด Gen 12 ตัวนี้ครับมากับตัว MSI นะครับผม Pro H61M ตัวนี้นะครับรวมกันแล้วเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นเลยในการอัปเกรดเป็นชุดเซตแบบนี้นะครับสเปคเดิมเป็นอะไรเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันมาเข้ามาดูกันใกล้ๆครับนี่เลยนี่ครับสเปคตัดต่อตัวเก่านะครับผมอันนี้เก่าจริงๆมากับสเปคนะครับผม Intel Core i5 9400F ครับผมนี่นะครับตัวนี้นี่ครับแล้วก็จะมีตัว RAM ถึง 32 GB RGB นะครับ SSD M.2 ตัวนี้จะเป็น 256 GB นะครับผมพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ 1 เท 2 ลูกนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี่ครับการ์ดจออาจจะดูซีรีส์เก่าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ครับกับ GeForce GTX 760 ต่อไฟถึง 8 บวก 6 pin นะครับ PCIe กินไฟเยอะเหมือนกันแต่ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แรงกว่า GTX 1050 Ti ด้วยแล้วก็จะมี power ตัวเก่าครับก็ใช้ตัวเดิมเลยครับกับAtom B650 หรือว่า 650 วัตต์ 80 พัทนั่นเองนะครับผมก็ยังใช้ได้มาถึงทุกวันนี้คอมเครื่องนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วก็ยังถือว่าแรงตอบโจทย์การทำงานอยู่นะครับแต่วันเนี้ยคลิปมันเยอะขึ้นไฟล์ข้อมูลมันเยอะขึ้นนะครับทำให้เราต้องมาอัปเกรดกันไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังอัปเกรดเสร็จเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมกับIntel Core i5 Gen 12 นั่นเองครับ 12400F นะครับผมกับร้านคอม iTeeMz ครับไปดูกัน นี่ครับผมก็จะเป็นตัวเก่าที่ใส่ไปตอนแรกนะครับผมเป็นIntel Core i5 9400F นะครับคือตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น sink เดิมแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเกรดกันนะครับเรียกว่าอัปเกรดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราต้องถอดแรมออก 2 ตัวนะครับเพราะว่าบอร์ดที่ซื้อมาเนี่ยมันมีแค่ตัว B610 เท่านั้นมันก็เลยทำให้ใช้แรมได้แค่2สล็อตแรมเราจะเหลือ16 กิกแต่เรามาดูกันว่าถ้าเป็น CPU ที่มันแรงแบกแรมได้ไหมแบกการ์ดจอได้ไหมนะครับผมไปเดี๋ยวดูกันนี่ตัวนี้เลยเห็นไหมสวยไหมนี่เป็น TUF Gaming ด้วยนะครับบอร์ด gaming ตอนนั้นมีตังค์นะตอนนี้ตังค์หมด อันนี้ครับผมนี่สวยๆเลยแต่การ์ดจอได้2ตัวด้วยไปดูกันนี่ครับที่อัพใหม่ก็ตัวที่เราจะอัพนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นB ไม่ใช่ H610 นะครับ Gen 12 นะครับเป็น LGA 1700 นะครับผมกับ Intel Core i5 12400F นั่นเองครับแรงกว่า Core i9 แบบนี้เลยตามนี้นะครับผมสุดยอดครับผมบอร์ดก็สวยนะครับนี่ครับไป มาแล้วครับผมกับการเปลี่ยนตัวชิป CPU เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Intel Core i5 Gen 12 นะฮะนี่เลย 12400F นะครับผม speed ต้นอาจจะดูน้อยนะแต่ speed boost โคตรสุดครับตัวนี้ 12 นะครับ 12400F ดูกัน6 core 12 thread นะครับผมนี่ 2.5 GHz speed boost อยู่ 4.4 speed boost อยู่ 4.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว Alder Lake LGA 1700 นั่นเองครับผมเนี่ยเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ มีแค่นี้ครับ คอนเทนต์วันนี้ test การทำงานนะครับผมก็ ลื่นลื่นหัวแตกจริงๆฮะตามนี้ครับ คอมร้านเปลี่ยนแล้ว นี่สวยๆเลยพัดลมสวยมาก ยังไงครับผม คอมใหม่ นี่ครับผม นี่คอมใหม่ครับผมเอาไว้ใต้โต๊ะเย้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 ดีใจจังเลยงานเยอะชิบหายโอ้โหสุดยอดเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ i5 Gen 12 นะครับกับ Editor ใหม่หน้ามนคนเดิมคนดีคนที่อยู่ที่ นั่นพอละ <laughs> โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานจริงกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวคลิปนี้แหละที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ คือคลิปที่ใช้เครื่องนี้ตัดนะครับผมตามนี้ไป